ครับผมกลับมาพบกันกับ Nissan livina ตัวที่ Engine Code ที่อ่านโค้ดเจอวันนั้นก็คือ P ศูนย์สามศูนย์สี่ นะครับ ก็คือเป็นคอยจุดระเบิด ของไอ้ตัวนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ คอยจุดระเบิด อาการของเครื่องก็คือมันจะสั่นสะท้านเหมือนผีเข้าอะไรประมาณนี้ เหมือนแทงบอลไม่ถูกลงรูไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็คือตัวนี้ก็ได้อะไรจากน้าอนุชามา สั่งมาแล้วเรียบร้อยนี่ครับ เปลี่ยนเข้าไปแล้ว อะไรมีรับประกันหนึ่งปี ตัวสินค้าคอยจุดระเบิดตัวนี้นะ เป็นสินค้าของฮิตาชิ ตัวนี้เลย ตัวของเราเป็นเครื่องพันหก แต่ของมาร์ทมันสามสูบ แต่อะไรมันใช้ได้กันได้ แน่นอนว่าได้มีการเคลมแน่นอนก็คือรับประกันหนึ่งปี สินค้า มีปัญหาสามารถเคลมได้ทันที ไม่ต้องกังวลกับน้าอนุชานะครับ ก็ตัวนี้ได้ลองสตาร์ทแล้วอะไรแล้ว ผลปรากฏว่าไอ้ศูนย์สามศูนย์สี่ก็คือคอยจุดระเบิด ของตัวสูบกระบอกที่สี่คือกระบอกนี้ การนับหนึ่ง สอง สาม สี่นับยังไง นับจากด้านด้านที่เป็นไอ้ ด้านที่มีไดชาร์จแล้วกันเนาะ ตัวที่เป็นหน้าเพลาไอ้ที่เป็นผู้เล่อะไรต่างๆพวกนี้ สูบที่หนึ่งอยู่นี่ ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์สี่ นี่นะครับ โอเค เรียบร้อยปิดจ็อบกันไปกับคอยจุดระเบิด Nissan livina บ๊ายบาย